ไอ้ไก่กบมีอะไรให้ไก่กบลำชัยรู้เลยสิทองรู้เลยกูเคยนั่งฟังดิตังนี้เออดิเป็นไงเมื่อคืนนอนไม่ได้เลยผมว่าเป็นไงอะโอ้โหเมื่อเมาต้องสางอ่ะเสาเมืองกระเทือนตึ้งตัง เรื่อความเมาเนี่กระเทือนจันเต่าเหตุวันเต่ากระเทือนกันไหนก็ไม่น่าเเครือแต่รถลงน้ำหนีกูดเลยให้มันเต็มมึงก็จะให้เออเดี๋ยวพอมันมันเต็มมันใช้ม่ได้มันก็ไปเเครือไปไงบ้างมาเเครือสนุกไหมนะรับอรเดวดีมันหนีกูไปที่แต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนใครอ่ะเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรวดียายจุ้งก่อนไปไนแล้ว ขาไม่ดีอย่าไปทำก็แล้อย่างนี้ดไปกับข้าวอร่อยอร่อยอะไรแต่เป็นสร้อยมังน้องสาวกูโอ้โหหรือว่าใครเมาไง ย,ย,ยังอีกยังอีกย,ย,ยังไม่ไปไหนเหยังไม่ไปตามนี่เลยไมดีนีเอาไม่ตีช้าไป